พุทธธรรมฉบับปรับขยายเนี่ยนะ ไม่ได้มีประโยชน์ในแง่สำหรับนักปริยัติเท่านั้นนะ นักปฏิบัติเนี่ยนะพอฟังหรืออ่าน จะทำให้เชื่อมั่นในสิ่งที่ตัวเองกำลังทำนี้มากขึ้น เพราะว่าสิ่งที่เราทำอยู่ถ้าขัดหรือแย้งจากพุทธพจน์ อันนั้นแสดงว่าน่าจะมีการเข้าใจผิด ตั้งแต่ตัวอาจารย์จนถึงตัวเราอาจารย์อาจจะเข้าใจถูกแต่เราฟังมาผิดเข้าใจผิดพอมาฟังและเปรียบเทียบกับพุทธพจน์ คือในพุทธธรรมฉบับปรับขยายที่ท่านเจ้าคุณเขียนเนี่ยอ้างอิงพุทธพจน์อยู่ตลอดคือนำเสนอพุทธพจน์โดยมีโครงเรื่อง โดยการที่ท่านได้ตั้งเป็นคำถามเป็นโครงเรื่องว่าชีวิตคืออะไร ชีวิตนี้เป็นไปอย่างไรชีวิตควรให้เป็นไปแบบไหน แบบนี้นะ ถ้า คำตอบที่จะมามาตอบคำถามเหล่านี้นะ ท่านก็เอาจากพุทธพจน์ในพระไตรปิฎกนั่นแหละมาตอบ ถึงตรงนี้มีมีพุทธพจน์ตรงนี้ พระองค์เคยตรัสไว้อย่างนี้อย่างนี้ มาอธิบายว่าชีวิตคืออะไรชีวิตควรให้เป็นไปอย่างไรวิธีการ ที่จะให้ เกิดมรรคผลจะทำยังไง มรรคผล จะเกิดเนี่ยมีสิ่งตรวจสอบหรือจะเช็คตัวเองแบบไหนภาวะที่เราจะที่เราต้องการคือนิพพานเนี่ยภาวะมันเป็นยังไง <laughs> นะ ถ้าเรา นึกเองคิดเอง ปฏิบัติเชื่อมั่นในสิ่งที่ตัวเองพบจากการภาวนาเนี่ยนะ บางทีอาจจะถูกหลอกก็ได้ หรือบางที ครูบาอาจารย์สื่อมาตรงๆแต่เราตีความผิดก็ได้หรือครูบาอาจารย์ที่เราฟังมาท่านตีความผิดแล้วเราก็เชื่อท่านไปเราก็ เสียโอกาสในการเกิดมาชาตินี้แล้วก็ภาวนาผิดๆน่าเสียดาย เพราะฉะนั้นเราเกิดมาในชาตินี้ มีผู้ที่นำเสนอพุทธธรรม ในเรียกว่าซื่อๆตรงๆคือท่านเจ้าคุณประยุทธ์เนี่ยนะ ได้นำเอาพุทธพจน์ในพระไตรปิฎกมานำเสนอให้เรา มันย่อมมีประโยชน์กับเราอยู่แล้ว นี่ ถ้านักปฏิบัตินักภาวนา ได้มาฟังหรือได้มาอ่านหนังสือเล่มนี้ การปฏิบัติหรือการภาวนาของเขาเนี่ยจะตรงและถูกทาง เรียกว่าไม่เอาศรัทธาเป็นตัวนำในการที่จะไปเชื่อครูบาอาจารย์หรือเชื่อตัวเองมากจนเกินไป ถ้าเราปฏิบัติไปแล้วตรวจสอบตัวเองด้วย ว่ามันตรง ตามแนวพุทธพจน์นะมันตรงตามแนวพุทธธรรมนะอย่างนี้เราก็เมื่อปฏิบัติไปตรวจสอบไป แล้วดูว่ามันไม่ผิดมันยิ่งมีความมั่นใจในแนวทางที่เรากำลัง ที่เรากำลังปฏิบัตินั้นอยู่ด้วย ก็เรียกว่าไม่ใช่ว่านักภาวนาจะไม่ได้ประโยชน์ ยิ่งได้ประโยชน์มากเลย ส่วนนักปริยัติก็ย่อมได้ประโยชน์อยู่แล้วก็คือว่าเขาต้องควรจะทรงจำพุทธพจน์หรือทรงจำพระศาสนานี้หรือทรงจำพุทธธรรมนี้ให้ถูกต้องให้ตรง และไปบอกต่อให้ตรงด้วย ส่วนนักปฏิบัติก็ต้องปฏิบัติแล้วต้องตรง <laughs> ถ้าปฏิบัติแล้วมันเพี้ยนไป ควรจะต้องมีจุดตรวจสอบได้ถ้ามีครูบาอาจารย์ช่วยตรวจสอบให้ก็ดีไปแต่ถ้าเราเอง เป็นผู้ตรวจสอบได้ด้วยด้วยตัวเองเนี่ยก็ได้ยิ่งดี ก็คือมาฟังมาอ่าน ก็สามารถทำให้ประเมินตัวเองได้ว่าเราปฏิบัติได้ถูกต้องตรงมากน้อยแค่ไหน